แล้วครับก็สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยฮะผมอยู่ไปดูวายทีวีเอ็กดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเออไอ Roblox อีกเช่นเคยนะครับ เข้าสู่ Roblox ครับ K Y T R I E X D M นะครับรหัสรหัสผ่าน ไอ ก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์เก้านะครับ กดเข้าไปเลย นี่ครับรอกันครับเข้ามาแล้วครับ นี่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ อยากลบเพื่อนก็ลบเลยครับ รหัสเทพทูนะครับ อันนี้ไปเลยครับ แจกรหัสจริง ๆ ครับ ไม่ได้โม้นะครับ ของเยอะนะครับ ก็เล่นมาหลายเกมแล้วครับ ไอเกมแบบพิงเออคิงพีทไอผมฟินิก เวล เยอะนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe และกดแชร์ไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ